ดีเลย
ไปเลย
6 วิไอ้สัตว์ 5 4
ทันทันทัน
ไม่ทันทัน
ทัน
ทันไหม
ยิบยิบยิบ
ทันทัน ทันทันถ้าไม่โง่อ่ะ
ยิบไปแล้วเพื่อนกู
ใครกระทบอยู่ตรงจุดเริ่มต้นอยู่เลย
ใครมันยังอยู่จุดเริ่มต้นอ่ะ
ไอ้นี่เรียนเรื่องแสง
เฮ้ยมาแล้ว
มุมตกกระทบ มันใช้หลักการแสงเลยไหมเนี่ยไอการตกกระทบเนี่ย
90 องศา
เออมันแบบเท่ากับมุมสะท้อนเลยอะ
มันเท่าตรงไหนวะเฮียแม่งตีไปแม่งเด้ง90 องศาเนี่ย
ก็ใช่ไงแบบ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เด้งแบบ
ทุเรศที่หายเลย
ก็เอา
เออ โคตรเน่า
โคตรทุเรศนี้
โคตรเน่าอ่ะ
โอ้40แล้ว
ไอ้เบ้
โอ้ shit
เรา
แปดรอบเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นหลุมอะไร
มันมีหลุมมัน
โอ้อะไรอ่ะโอ้
อ่ะโอ้
มีหลุม
โห
โห
มีควยหมา เออกูเด้งกูเด้งโอ้ shit
นี่ไง
โอ้ยโอ้ย
นี่จะกระเด้งให้เป็นประโยชน์จะกระเด้งให้เป็นอ่ะให้ประโยชน์ละ
กูจะลองอาศัยจังหวะ timing ไปละ
เฮ้ยจะโอ้
timing
โอ
อ้าวมันเอาไอ้เด้งยังไม่เอาหุบ
้
นี่กูจะเด้งให้
เอา
เด้ง
เด้ง
แล้วทำไมเด้ง
ให้
ให้ได้
มาอย่างเงี้ย
แล้วไป
เฮ้ยไปดิเอ้าเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
first person first person
โอ้โหไม่ลง
นี่อะไรเนี่ยอ้าวแล้ว
กลับไปที่30เอ้า
เอ้าแล้วมันเด้งออกได้ไงอ่ะ
ทุเรศว่ะ
เฮ้ย16,000
ไปแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมมันออกได้ไงอ่ะ
เอา
เอาเลยกูถามจริงเหอะ
อ้าว
โอ้โหโดดข้ามหัวไปไม่ดีไอ้
อะไร
หัวใจมันเหมือนตูดเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่เหมือน
เหี้ย
มันได้ยังไงอ่ะไอ้ชิคก็
หัวใจ
30พอ 30 พอแบงค์มา30พอ
ไม่ต้องเก่งเอาไปจะไม่ต้องเก่ง มันต้องเก่งสนุกไอ้เกมเนี้ย
เอามา 30พอ
25 25
โอ้โหอนาถ
31 กูก็31
รู้นะ
อนาถชิบหาย
โอ้
หัวจะปวด
ยังครองแชมป์อยู่นะครับตอนนี้
ปวดจะหัวว่ะ
โอ้
ในสำรวจ map เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ย
อะไร boost อะ booster อะไรอะ
เฮ้ยอยากเล่นบูธอยากเล่นบูธอยากเล่นบูธอยากเล่นอยากเล่น
อะไรบูเตอร์เลยวะ
อ้าวนะ
คือไปแล้วเต็มร้อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอสัตว์โอ้โหกลับมาที่เดิม
วู booster อ๋อมัน
ก็ส่งเดียวกับไอ้จุดเลย
ค่อยๆสไลด์มา
โอ้ยเหี้ย
โอ้ my gosh
เอาไม่รู้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมาไงวะ ไปแล้ว
เอ้ย
เอาละยังอยู่จุดเริ่มต้นวะ
ไอ้เหี้ยกระดิดโกยเหี้ย
อ๋ออย่าทำร้ายกูอีกเลย
พื้นมันสไลด์เหรอ
กูดีดโง่ๆกูยังเข้าเลยไอ้เหี้ย
กูก็ดีดโง่มาก
เฮ้ยสไลด์
ไป
ไปแล้ว
สไลด์
แล้ว
สไลด์
ไปแล้ว
อย่าไม่เข้าเลยครบ
อย่านะอย่านะ
อย่าคอนเทนต์นะ
อย่า
ไอ้เหี้ย
เย็นลงแล้วมีดาวด้วยโอ้โหตึงว่ะ
หมา
กูไม่เคยได้แต้มน้อยกับ
วิ
เฮ้ย
โอ้โห
เขาเลย
ไปแล้ว
วิโอ้โห
ไอ้เหี้ยมันมีแหลมไอ้สัส
เอา
บูบเอา
ไอ้แบงค์ไปดูแล้ว
ใครมันไปผ่านวะ เอ้ยเย็ดแม่นี่ไอ้แบงค์ไปแล้วไอ้แบงค์ไปแล้ว
อ้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ยังติดอยู่เลย
เพื่อนกูอีกด่านหนึ่งแล้วเพื่อนกูอีกด่านหนึ่ง
อยู่นี่ก่อน play safe play safe
โอ้
เอ้าทำไมมันไม่ไปวะมันไม่ถึงได้ยังไงวะ
เฮ้ยเอาไม่ถึง
โอ้ยโอ้ย slow down
ไอ้เหี้ย
อ้าว
ดีด
FG คอชัวร์เป็นเพราะแรงนั้น
ดีด
30
ฮะ
เอ้าทุเรศทุเรศมาก
นิ่มๆแบงค์
ฟักเลย
ใครยังอยู่จุดเริ่มต้น
เอาเขียนหนึ่งไม่ได้ด้วยเหรอ
ใครยังอยู่จุดเริ่มต้นอ่ะ
อ๋อ
กูเป็นอะไรกันไอ้เหี้ยแบบนี้ละกูว่ากูมีปัญหาอะไรแบบนี้เว้ย
ไอ้ลูกกระโปรงเสมอไปสัตว์เฮ้ยเต้
ไม่แบบใจเย็น
แม่งเหมือนตูดไอ้เหี้ย มันไม่เหมือนใจ
นี่อะไรโบลิ่งบนหัว
มีพินบอลลิงแดะ
เอง
โอ้ย
80 80ปัก80ไป
เหลือ80ก็ได้แล้ว
เฮ้ย
อุ้ยโอ้
คนดูเล่นะ
What the fuck
ไปดันอะไร
เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
สัก70
อุ้ยโอเคแค่
เฮ้ยได้ไง
แล้วมาทำเฮียอะไรกันเนี่ย
ตีกอล์ฟอยู่
ตีกอล์ฟอ๋อ
อ้าว
ตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟจริง
อุ้ยมันไม่
เล่นเฮียอะไรตีกอล์ฟ
เอากูตีกอล์ฟอยู่จริง
โอ้ยเชี่ยกูไปอีกด้านหนึ่งใช่เลยเอา
ชิบหายชิบหายเอ้าแล้วไปกูมาเนี่ย
เราบอก เราบอก
50 ไป
เอาไม่ถึงโอ้
โบเอาเก่าจุดเริ่มต้นเลย
อย่า เป๊ะ
เฮ้ยเอ้าไอ้จุนกูไปมา
เรียบร้อยเราตกแชมป์
ไปมงไปมาเยี่ยเลย
ตก
มึงดูดิ
<laughs> มันเด้งเยอะ
เอาดีๆเอาดีๆ
โอ้กูไปอย่างงี้ก็ได้ง่ายๆ
ง่ายๆไม่
ไอ้ควาย
มาแล้วมาแล้ว
ได้แรปปี้ ไม่ได้กันเถอะ
40 40น้อง
40ด้วย40
40
40 40 40
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
35
40มาถึง 40ถึง40ถึง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เออ40ถึงเห็นไหม
โอ้กว่าจะได้
ไม่ถึงไม่ถึงเมื่อกี้ใช้ 36 36 เมื่อกี้ใช้ 36
ตกแชมป์แล้วมั้งเนี่ยเอ้ายังไม่ตกแชมป์อีกเหรอ
ไม่พลาดแน่
อะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ไปละ
เอาไงดีครับคุณจะใช้ทางลัดหรือยังไง
เฮ้ยทางลัดมันมีเบรกให้อยู่เพราะฉะนั้นมีเบรกไป
ไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกไอ้สัตว์
โอ้โหโอ้เชด เฮ้ยไม่ลงไม่ลง
อิวเฮ้ยมันโดนมุมได้ไงวะ
ไอ้เดี๋ยวมันจะออกไอ้เดี๋ยวเด้งตรงเลย
โอ้โหเกือบได้อีเกิล แล้วอะไรเนี่ยไอตูด
ไอคนที่ไม่เลือกในทางเดียวกันอะไอคนที่แบบแปลก แยก
เอ้า
เฮ้ย
ไอ้โง่เฮ้ย
ไอ้เหี้ย แล้วเวลาเล็งแบบจมอ่ะลูกศรแม่งไม่มีไอ้เหี้ยลูกศรแม่งหดหดลงไป
โอ้โหดังมาติด
กูถามจริงเลย
โคตรเซียนนี่มันปราบเซียนอะไรอะ
อะไรอ่ะกระดานหก
ไม่รู้ไปละ
โอ้โห
ซัดเต็มข้อล่อ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอันนั้นน่ากลัวจังวะ
เต็มกลับมาที่เดิม
ลอดเต็มดัก
ตูม
เฮ้ยเอาเอียงไอ้สัตว์
เอา กลับมาที่เดิม
มันเอียงมันเอียงมันเอียงทุกคน
อ้าว
อ้าว
คุณเริ่ม
ต้องกะต้องกะ
กลับมาที่เดิม
ไปแล้วโอ
เฮ้ยมึงเด้งไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
้
โง่ชิบหายเลยเดี๋ยวไปอยู่มุมตรงกันมุมตรง
เฮ้ยทำไมเป็นงั้นน่ะ
เออ
ไปแล้วจ้า
แล้วมันไม่มีลูกศรเนี่ยโคตรเกลียดเลยไอ้แบบจมหน้าจม
ว้าว
โอ้โหมันแรงไปน้อง ลงดิเออลงละ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my god
มันมีทางเปิดแบบเปิด
อะไรคืออะไรอ่ะ
ปิด
โอ้ my god
เฮ้ย เออเลื้อยไปดิเหี้ย
สัก50โบ๊ะ
เออ
อืมกูเบากว่าแต่ดิดแรงมากอ่ะ
ใช่กูก็บอกอ๋อ
อ้าว
อ๋อ
อ้าวโย่ดีครับ
ไอ้มันยังไม่ไปอีกเหรอ
มาแล้วตัวตึงตัวตึง
กูเบากว่าไอ้ป้องแต่แม่งดีดไม่
อย่า
กูก็เบากว่ากูคิดกูเอาแค่40เอง
ลงไอ้สัตว์ เออกูก็ใช้40
เอา
Oh my god
ไปไหนเนี่ย
Oh my god
ไป
Oh my god go
เฮิบเคิร์ฟ
อ่า ลงชักโครก
เกมมันยิ่งโง่
เฮ้ยแชมป์มา
เฮ้ยไอติมนำแล้ว
เออ
อะไรวะเนี่ย
แล้วด่านอะไรวะเนี่ย
ใครอยากรับเนี่ย
กูชอบแตกกูชอบแตกต่างด้วยกูเป็นพวกชอบแตกต่างอะ
เอ้ยคิดเหมือนกูว่าเต้เอ้ย
กูชอบเป็นคนชอบแตกต่างเว้ยอุ้ยเขาลูก
โอ้โหมุม ไอ้เด็กไงวะเฮ้ย
เฮ้ยไปได้ไงอ่ะไอ้เต้ไปได้ไงวะ
กูคนแตกต่างอะเนี่ยเขาหาแตก
เป็นไปไม่ได้
เฮ้ยอยากแตกต่างบ้างอ่ะลองเอา
ต่าง เอา 100เลยเว้ยก้อน100เลยทางขวา
กูไม่ได้100นะเมื่อกี้กูแค่90เอง
กู100 มันเก็บใกล้หลุมมากนะ
อีเกิล
โอ้โห
ตูด
เฮ้ย16,000 เอา
เฮ้ย
จุ๊บ
โต
เหลือ 16,000ละ
เอ้ย ระวังระวังอย่า
นี่ นี่เอา
เออไป
ค้างมัน
เขาทำอะไร
เลยไป
เนี่ยเฮ้ย
ค้างเนี่ย เหมือนเฮียแล้วเนี่ยเออ
อุ้ย
เออ
เล็งอยู่ไม่ได้ขาง
เออเขาวัด
เอา
เขาเรียกว่ามุมแฉลบไง
ลูกศรแม่งหายเวลาจมดินอ่ะไอ้เหี้ยโคตรโง่อะ
เฮ้ยกลับมาเสมอกันอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โหด่านนี้โคตรเสี่ยง
ดิ ดิว่าวัดใจด้วยคือแบบ
ไปละเต็ม80เต็ม100ตึกตึกตึก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมั่วลงเฉยไอ้เหี้ย
ไป
ไปละ
<laughs> ติด ไปเร็วลูก
ปล่อยให้มันเด้งไปเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไปแล้ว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 
ดวงกูใช้ดวงกูใช้ดวง
ไปดิไปดิปล่อยเลย
มูเมนต์ฮึบมูเมนต์ฮึบมูเมนต์ ฮึบมูเมนต์
นี่กูมาแล้วกูมาแล้วโอ้
กูก็ยังจะคงมูเมนต์ต่อไป
เย้ลูกกอล์ฟก็มูเมนได้
อ่า แพ้ไป เอา
อ่ะ
โอ้โหทุเรศ
ชิชิชิอัทุเรศ
ปากหลุม
โอ้โห
โอ้ my god ปากหลุม
ตาใส่หน้าโลยาจีโว
โอ้โหแม่งน้ำตามกันมาติดติด โอ้โห
โอ้ยกูชอบ
เฮ้ย
อุ้ยไปละ
เล่นเซิร์ฟด้วยดิ
ด่านนี้ ไปละอ้า
กู
อุ้ย
ว
พวกเล่นเซิร์ฟเว้ย
ทำไมมันได้อย่างนั้นอ่ะ
อ้าว
เอาไอ้เหี้ยกูบักลงมาข้างล่างไอ้สัส
เฮ้ยมันมีทางสไลด์
เฮ้ยกูฉีดเต็มร้อยฉีดเต็มร้อยฉีดเต็มร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวกูตกอ๋อ Oh my god
เต็มร้อย ปูม
เฮ้ยเออ
เฮ้ยกูไปสัก80พอแล้วไปแล้ว80ไปเลย
ทางหมดแล้วครับ
ไอ้ที่ของมึงมันดูโง่ว่ะป้อง
Oh my god
โอ้
มีใครอยู่ตรงไหนวะ มาละ16,000มาละ
16,000ก็เราได้ดู16,000คนสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ
อ้าวแปดหลุด
โห้เชี่ยแรงกว่านี้ก็ได้นะ
ในวันนี้จะเด้งไหมวะแม่งเบาแม่งก็ไม่ถึงแรงแม่งก็เด้ง
โอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยไม่ได้นี่มันจะจบเร็วจังอ่ะ
เอ้ยไม่นะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
จะแพ้ไม่ได้
อย่าร้อยพูดแค่นั้นอย่าร้อย
โอ
โอ้ยมีสอง curve หรอมันมีสอง
้ ยโอ้โหมันมีสองชัด
มีชั้นเดียวไอ้เหี้ย
ร้อยแม่ง เอ้า
อ้าวเฮียเนี่ย
ผมพูดบอกคุณแล้วอย่าร้อย
โอ้โหไอ้เหี้ย33มันจะฉลับอะไรนะหนาวะ
เฮ้ยแม่มึงนะไอ้เฮียแรงที่อย่างงี้มึงแรงกูจะต่อยปากมึงว่ะไอ้เฮีย
มาตรงเลยไหม
ไอสัตว์พื้นเอียงแม่งแทนที่จะมีแรงแบบแรงเสียดทานโอ้ยเฮียโง่อยู่หาย
เอาไอหัวใจกลวยไอหัวกลวยนี่แม่ง
20 พอ20
ก็ชิว
20 20
อ่า
แม่งอย่างโง่ไอ้เหี้ย
โอ้โห1 คะแนนจอนี้สูสีกันมาก
ต้องคลัชต้องคลัชแล้วต้องคลัชละ
โฮยบันโจโจไว้โฮยบัน
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะแต่ไปละ
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตถึงแฟชั่นจะโอ้จะทานต่อไอ้เหี้ยว้าว
เฮ้ยเด้งเด้งเด้งกับนี้แม่งเลยแป๊วอ๋อ
โอ้
อุ้ยผ่านฉลุยเอากลับมาที่เดิม
เอา
เฮียอะไรอ่ะ
สิ่งนี้ก็ผ่านชะเอา
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้
จับเมียมึงอยู่บนเกาะสับ
เฮ้ยเรารู้แล้วเราต้องเล่น
นี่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 เหยียบเหยียบเหยียบนี่นี่มุมนี้เลย
นี่เป็นไงเป็นไง
จังหวะนี้
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยมันมีแรมด้วยว่ะโอ้โหต้อง
นึกว่าลูกจะแรงกว่านี้
โอ้ยไม่ลงโง่
มันลอย
นี่กูไปแบบขยับกูไปแบบขยับแค่นั้นแหละกูไปแบบขยับ
โอ้ยเฮ้ยมันอันนั้นเกินไปยากเกิน
เฮ้ยเอามึงกวนตีนมันเนี่ยเอา
เอากดผิด
กดผิดโอ้
เอา
100
เฮ้ยไปโอ
กูสามาถึง้ไว กูสามาถึงไวไอ้ชี้
เอา
15 เย้
กูยังไม่ผ่านจากเริ่มต้นเลยเพื่อน
75อ่ะ
กูยังไม่ผ่านจากเริ่มต้นเลยอันเนี้ย
90แล้ว
100ไปเลย
90 90
เฮ้ย
80 80 80ถึงไอ้ก้อน80ถึง
กูยังไม่ผ่านจากเริ่มต้นเลยเพื่อน
เอาเอา
เอ้ย
แรงมันไม่เท่ากันหรือไงวะไอสัตว์
อันนั้นเปล่าแอโรไดนามิก
กูกด 80หรือกด90ไม่ได้
เอา
ปุ้ง
เฮ้ยกูยังไม่ผ่านจากเริ่มต้นคุณเล่นใจเย็นแล้วมาดิคุณเล่นใจเย็นละ อ่ะคุณเล่นใจเย็นเออเล่นแบบใจเย็น
ไอ้นี่ยังไม่ผ่านช็อกโกแลต
นี่
ยังมีคนอยู่ตรงแผงช็อกโกแลตอยู่เลย
ช็อกโกแลต
ได้ช็อกโกแลต
แล้วจุดเริ่ม
ไอ้เหี้ยมึงจะโต้ไปโต้มาทำไม
น่าสมเพชจังวะไอ้เหี้ย
อดเลยเหี้ย
โอ้
โอ้คะแนน
เฮ้ย
โดนไป 2คะแนน
กูได้ แบงค์อ่ะคะแนนกูได้แบงค์อ่ะ
90 96
เป็นไปไม่ได้ด่านสุดท้ายด่านคลัช
โอ้แล้วด่านนี้
เอ้ยด่าน movement ด่าน movement ทุกคนเฮ้ยอ้าวเผื่อขยับนิดหน่อยไอ้สัตว์เสียเวลาไปเลยเฮ้ยเอากูปล่อยเมาส์กูขยับไปแล้วสองครั้ง
มันพยายามจะเล่นกูออก
กูขยับไปแล้วสองครั้งโดยที่
อ๋อแล้วมันเด้งขึ้นมาข้างบนวะ
ไซเดอร์ไปแล้วไซเดอร์ไซเดอร์
กูสไลเดอร์บนเว้ยมาดีสไลเดอร์บนแม่งอันนี้กว่า
ไซเดอร์ไปแล้วน้อง
กูสไลเดอร์บนถูกกว่า
hole in one เอ้ยเบอร์ดี้ไม่ใช่ เฮ้ยกูชนะละกูชนะละ
กูชนะกูชนะอ่ะ
เฮ้ย
แหม
เกือบแล้ว
ไม่เอาไม่เอา อ๋อ
อ๋อ
อืม
เฮ้ยเอ็งอย่าเด้งแบบไปอนันต์นะเว้ย
เอ้ยอันนี้อะไรอีกเนี่ย
ใครไปโต้อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันจะเด้งแบบมุม
เหมือนมึงเล่นพินบอลเลยสัส
กูปล่อยด้วยกูแบบปล่อยเลย
ไป
อ่ะ อ๋อ
อ่า อ่า
โอ้แพ้ละแพ้ละแพ้ละ
<laughs>
กดเท้าแบงค์อ่ะมาดิกดเท้าแบงค์อ่ะ
ไอ้สัส แม่ง
เลือดได้เยอะ
แม่งไม่ได้ตีสองครั้งด้วยไอ้สัส
โคตรโคตรเอื่อมอ่ะไอ้เหี้ย โคตรเอื่อม
จีจี
แล้วใครมันหน้าอะไรวะเนี่ยอะไรพวกก็ทุเรศอ่ะ
จิมมี่
ไอ้สัส
เอาแมวออกบนหัวด้วย